สบายดีป้าลุง ทูในแหลมเอ้ย
กูค่ะ
ทูจ้าแม่ เว้ามือ ทูมือทูมือ ทูจ้าแม่
กูค่ะ
เอานบพร้อมแม่ทูจ้า เว้าน้ำทูจ้าแม่
ลักเบอร์ฮาปาลู
อยากเมื่อหาป้าลุงโอ้ยเนาะ จมอยู่กูมือ มาตินเอ้ย เอ็ดเด้อ รู้จักชื่อแฮ มาตินเอ้ย มาติน บักฮัม อย่าไปดิ้งกระตุกน้ำมันสิเปิ้น อยู่เฮือนบ่ไหวขี้ข้านเก็บเอาออกมาอยู่ตูบใครแน่ ขังมันไว้เอาของเล่นให้มันบาดนี้ มาตินหน่อยนี่ มาตินเอ้ย มาติน โอ้ย ยากแฮงพี่น้องเอ้ยเพื่อสิได้ บ่ได้ถ่ายคงถ่ายคลิปเพื่อที่จะได้ แต่ละมื้อ <coughs>
ไม่มี
ตื่นแต่ดึกลุกแต่เช้า ตื่นเช้ามาแล่นหาหญ้าให้งัวพี่น้องเอ้ย บางมื้อก็บ่ได้เอาหญ้าให้ซ้ำไปเฮ็ดเวียกทางอื่นแล้วก็แล้ว คือมื้อนี้ก็เอาหากไม้ลงมาส่งเขาอยู่นำแม่ทางบ้าน มาตินเอ้ย จ๊ะอี ว่า เฮ้ยเอาสองเล่มมันนะ เหี่ยวอีละบ่อันนี้ ฮะ เหี่ยวอีละบ่โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าดิ้นแฮพอได้อันนี้ อาเจ็บดี มาตินเอ้ยผู้ขานโททีบอืม อยู่เหินกับขานโทเหิน อยู่หน้าใครได้ไปทางเดิมไม่ได้เฮ็ดขอไว้ ตอกไม้อ้อมไว้เบิด ปูนปูนปูนจะปีนแล้ว
อับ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 
มาตินเอ้ย มาติน
บังมาเกม
ฟูน อืมอย่าดื้อลอยๆเอ้ย
หมู
น้อยสิเจ็บฮะ
มาเก็บ
บ่เก็บแล้ว มันยังบ่เก็บเฮ้ย โอ้ยเลี้ยวไปกับเขาก็คือขาวเฮ็ดปันละนั่นเนี่ย
อีว บออากินัง
ฮะ
อีวอากินัง
เอาเพื่อที่มัน
อันนั้น
หมดแดงนี่หมดคันหมดแดง เว้นบ่นี่นะคุยหมดแดงเต็ม
อีบอกคือบอกขึ้นก็มี
อืมหมดแดงสิครบ
อีบอกคือกันทุ
อืม
อีบอกคือกันนี้ ฮะอีว่าบอกขึ้นกันไร
ขึ้นทางนั้นแหละ ว่าสิไปบ้านพุยลำพุยคือแดดออกมาแล้ว เบิ่มื้อนี้รับหน้าที่เอาลูกพี่น้อง เมียไปรับจ้างรับเมียไปรับจ้างโลกะ โอ้
เงี้ยว
เปอีแล้วส่งมาหน่อยนี่นะ
เวลาก็งู
ไม่ได้ก้งนุ่งแล้ว
ดีก้งอีเอ้ย
อืมก้งนุ่งไม่ได้ก้งนุ่งแล้ว ก้งนุ่งก็ถือมาตัวเดียวนี่ก้งนุ่งก็ได้ เพิ่นจะไป ไปไม่ได้ คาเคาะไป ออกมาผีไข้แน่บ่ได้เก็บบ่ได้หยังปานใด มาคานรอบทั่วแท่นี้แล้วก็แล้ว เฮาเฮ็ดคอกเฮ็ดสาวไว้นี่ก็ดีแนวหนึ่งอย่าไปเย็บมันหัก หนึ่ง ลูกบ่ตก สองลูกก็จับยืนเฮียนย่างได้ พี่น้องเอ้ย อย่ายอม บ่ดื้ออีแหลมนี่ บ่ดื้อแท้อีแหลมนี่ อยู่หน้านี่ก็เย็นพี่น้องเอ้ยลมเย็นวงวงพี่น้อง มาตินเอ้ย เย็นเด้ มึงนะเว้ากับลัง เอ้ย อีแหลมเฮ้ย อืม ว้าวเล่าไปว้าวเล่าเว้าไปหน้าขาว้าวลบหลัง ขาอีแหลมนี่ว้าวลบหลัง อยู่หน้าเพิ่นอยู่หน้าเขาว่าเย็นเพิ่นว่าอยู่หน้าเพิ่นฮ้อนดี อีแหลมเฮ้ยเนาะ อื้อ ดับบักหำ บักหำเอ้ย อีแหลมนี่ เฮ้อน้องเฮ้อน้อง อืม อืม แปะแปะ แปะ แปะแปะ
หลักมือหาป้าลุง
หลังเมื่อหาปลารุ่งอยู่ซ้าย
มองต้องมาพูด
มองกำมือพุ่น โอ้ย เอาเอาเอาลูกออกมานั่งส้ม หน้าขาวพี่น้องหน้าเขาเขาหน้าเขียวกระจีเลยพี่น้องเอ้ย บอกว่าอย่าดื้อยังวะ เพื่อผังเนี่ยนะบอกนะ บังคับเอาไม่แซ่มาบังคับตีอีแหลมนี่
บ่นะ
เป็นจังดื้อแท้อีแหลมนี่ อืม เอาแล้วมีพัง โอ้
จีก้นพ่อนะ
ฮะ
จีก้นพ่อนะ
อืม อืมพี่น้อง ฝนก็บ่ตกอีบ่มื้อแลงไปหาลำพูซะก่อนพี่น้องเลี้ยวไปนั่น เหลืองๆทางเทิงพู้นเข้าว่านเนาะนะ มื้อแลงสิไปหว่านปุ๋ยใส่ก่อนพี่น้อง ว้าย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  ว้าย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  ว้าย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 อย่าแซงอย่าแซง อย่าขึ้นนั่งตะปูสิหลุด มาตินเอ้ยอย่าดื้อหลาย อย่าดื้อหลายมาตินเอ้ย <coughs>
เลยก็
อย่ากกกะหลงดิเลย
โอเค เอ็นเลยก็ แล้วก็ไก่
อืม
ไปก็ลง นี่ นี่หน่อยก็กัน
อืม
นี่ไหนก็กัน
หยังอะไรคือกัน
นี่ไหนก็กัน
อืม
นี่ไหนหน่อย นี่หน่อยคือกัน
ของเจทรายผู้ดำก่อนนั่นเขียวกำลังเขียวขึ้นพี่น้อง
นี่ไหนก็กัน
ของน้องกันกระเทยนี่ก็ก็เขียวขึ้นนะพี่น้องเอ้ยงาม กำลังเขียวเพิ่นพัดดำทีได้ใจอีหลีเด้อพี่น้องคักอีหลีดำที
อย่าแซงอย่าแซง
รับหน้าที่เอาลูก แม่ไปรับจ้าง บ่แหลม ฮะ
แม่ไปละกัง
แม่ไปรับก้าง ไปรับก้างเปอ
ไปละกังเยโก้
ฮะ
ไปละกังโยเกล
รับก้างเปอเหรอ
ละกังอีโก้
รับก้างอีโก้ ผู้เลยว่าว่าไปรับก้างอีโก้
แม่
หืม
แม่
อีแม่
น่ะ อีแม่เขานั่งมือ อีแม่นั่งไป แม่ลอยแม่ อีพ่อ
หืม
ลอยเห็นเหือ อีลอยเห็นเหือนอีลอยเห็นเหือลอย
อืม ผู้คือมืดพ้นมาอีกแล้วแต่ผู้
มันบอกมา
มา